เอย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับโปเกมอนตัวเดิมนั่นก็คือ Umbreon หรือว่า แบล็กกี นั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็จะนำ moveset ที่ 2 เนี่ยมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โดย move แรกก็จะเป็น Foul Play อันนี้นะฮะ และอีก move หนึ่งก็จะเป็น Snarl อันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในโหมดทดสอบให้ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า 3 ปี จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สะดวก เติมง่าย ปลอดภัยแน่นอน เติมเกม pokemon unite ราคาพิเศษสำหรับ FC ช่อง BBQ Gamer ลดสูงสุดถึง 1,000 บาท นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV PUBG และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมโค้ดเกม เติมไว เติมง่าย สนใจจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเค เรามาเริ่มกันตรงที่เลเวล4เลยนะฮะ ก็อัพมาเป็น Foul Play เลยนะฮะ Foul Play ก็จะทำการชาร์จสร้าง damage ใส่เป้าหมายแบบนี้นะครับ แล้วก็ slow เป้าหมาย หากใช้ท่านี้โดนเป้าหมายก็จะสามารถใช้งานได้อีกครั้งนะ การโจมตีครั้งที่ 2 จะเป็นการตวัดหางไปในทิศทางที่เลือก สร้าง damage แล้วก็ slow เป้าหมายแบบนี้นะครับ พร้อมกับผลักเป้าหมายออกไปด้วยนะครับ และการโจมตีครั้งที่ 2 มันจะทำ damage ตามค่าพลังโจมตีพื้นฐานของเป้าหมายที่โดนด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป้าหมายมันมีพลังโจมตีที่สูงนะ damage มันก็จะสูงตามไปด้วยแบบนี้นั่นเองนะครับ มีทั้ง slow แล้วก็ผลักศัตรูให้ติด stun แบบนี้นะครับผม และเมื่อเราเลเวล6ก็สามารถอัพอีก move หนึ่งก็เลือกมาเป็น Snarl เลยนะครับ Snarl จะเป็นการตะโกนสร้าง damage แก่เป้าหมายโดยรอบแบบนี้นะครับผม ลดค่า ATK แล้วก็ SP ATK ทำให้ศัตรู slow เราก็จะได้รับสถานะโล่มาด้วยนะครับ หลังจากตะโกนครั้งสุดท้าย จะทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun นั่นเองนะครับ และระหว่างที่เราตะโกนนะตัวเราก็จะวิ่งช้าลงแบบนี้นะฮะ แต่มันจะใช้ combo กับ move แรกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Snarl ไปแล้วสามารถพุ่งแบบนี้ได้เลยนะครับ จะทำให้ Mobility การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยไวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ระหว่างที่เราใช้ Snarl นะครับ เราไม่สามารถโจมตีปกติได้นะฮะ แบบนี้เลยนะ มันจะล็อกเอาไว้นะครับผม จนกว่าเราจะใช้ move อันนี้เสร็จสิ้นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาสายนี้ไปเล่นให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ โอเค สายนี้ผมก็จะเน้น item บวกความถึกความอึดให้กับเรานั่นเองก็ตามนี้เลยนะครับ เหรียญก็จัดเป็นสาย defense อันนี้เลยนะครับ จะเน้นค่า HP แล้วก็เหรียญสีขาวและเหรียญสีฟ้าเป็นหลักเลยนะ มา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 เข้ามาแล้วก็เลือกให้ไวเลยครับ ไอ้พวก bot พวกนี้มันจับคู่ช้าเหลือเกินนะฮะ เปลี่ยนเหรียญแป๊บนึงครับ เอาเป็นสาย defense ไปนะ โอเค เกมนี้ไปยืนเลนล่างบ้างดีกว่านะครับผม เฮ้ยฝั่งเรามีสโลโบรตัวแทงอีกตัวนึงครับ ให้เขาไปเลนบนแล้วกันนะ โอ้ มีแทง2ตัวแล้วก็ sup 2ตัวเลยนะฮะ โอ้โห อย่างโหดว่ะ bot มันเลือกมานะ ตัว damage มันมีแค่เกนก้าตัวเดียวเองอะ ลุยลุยลุย Swift จะเป็นการยิงดาวใส่เป้าหมายแบบนี้นะครับ เป้าหมายที่โดนยิงจะโดน mark เมื่อเราอยู่ในวงกลมของตัวที่โดน mark เราก็จะวิ่งไวขึ้น แล้วก็ทำให้การโจมตีปกติเป็นแบบ boost นะครับ Fake Tear ก็จะเป็นการร้องไห้แบบนี้นะ สร้าง damage แล้วก็ลดค่า Defense แล้วก็ SP Defense ของเป้าหมายลงนะครับผม Foul Play มาแล้วนี่พุ่งไปพุ่งแล้วก็กระแทกครับ stun ไปด้วย พุ่งไปหนึ่งที พุ่งไปอีกทีหนึ่ง กระแทกมันออกมา โอ้กระแทกไม่โดนว่ะ เมื่อกี้ถ้ากระแทกโดนปลิวแน่กาชอปตัวนี้เนี่ย กระแทกออกมา ไปไหน ฮัลโหล โอเคเรียบร้อย ดังดังดังทันไหม โอเคทันอยู่ครับ ไป เฮ้ยมันเอานกหมดเลยว่ะ นี่ใช้ Snarl ไปครับ damage ต่อเนื่อง แต่ damage ค่อนข้างเบานะฮะมันจะมีตรงที่มีซีซีอ่ะนี่กระแทกมันออกมา Snarl พุ่งไปดินี่เรียบร้อยครับ มาได้อีกทีนึง พุ่งมันโอ้โหไม่โดนว่ะ แย่งฟาร์มไม่หมดอ่ะ นี่แย่งฟาร์มไม่หมดอ่ะ มาดิเอเดคอสมาดิ สายนี้ก็ยังมีซีซี stun นะครับ เฮ้ยได้อยู่ไหนมาแล้ว โอ้โหเก่งกล้าห้าว เก่งกล้าห้าวว่ะ เก่งกล้าห้าวว่ะพวก บึ้ม มา ดูดโล่มันมา หนีเรียบร้อย Talonflame เรียบร้อย ปึ้ง ผลักมันออกมา เรียบร้อย โอ้ไม่ได้ว่ะมันดังห่วงแตกซะก่อน ปึ้ง ท่าที่สองนี้ค่อนข้างจะเบานะครับ แต่มันจะมีดีตรงที่ ทำให้สตันหมู่ได้นั่นเองนะฮะแบบนี้ฮะ ไปถอยก่อน เอาตัวรอดก็สูงด้วยนะค่อนข้างพลิ้วนะฮะ เฮ้ยเพื่อนมาช่วยหน่อยเร็ว มันจะไปไหนมันจะไปไหนล่ะครับ โอ้โหโดนลุมแล้วโดนลุมแล้วถอยสตัน ไปไหนปู มานี่ นี่คิวไปดิ เก็บ2ไป เก็บบอท2ตัวไป อย่างเจ๋งอ่ะเก็บบอทได้อย่างเจ๋งอ่ะ นี่ไปครับ ถอยถอยถอย damage ค่อนข้างเบานะฮะผมเอาเป็น สาย defense มาด้วยแหละ แต่มันค่อนข้างที่จะปวดดีนะครับ เข้าไวออกไวนะเพราะว่า move แรกเนี่ยมันสามารถใช้ได้2ครั้งนั่นเองนะฮะ เนี่ยกระแทกมันนะ dash โจมตีแล้วก็ dash กระแทกได้ ไปไหนอะ เรียบร้อย ไปไปไป ไปดังไม่มีใครมา โอ้ โอ้ my gosh ถอยถอยถอย มา แย่งมันให้หมดอะ เอาโล่มันมา ดูดโล่มันมา โอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนไม่ไหว โอ้ยมันใช้อยู่ไหนใส่เราทั้งนั้นเลยอะ เฮ้ยเพื่อนไปไหนหมด บอดเพื่อนยากหายไปไหนกันหมด เอาเอเดคอสก่อน โอ้โหมีฟื้นฟู HP ด้วยอ่ะ3ตัวแล้วฮะ โจมตีไม่เข้าอ่ะ damage ไม่พอ damage เบาเบา เจอกระชอมก็จะตายแล้ว กระชอมนี่อย่างแรง ไปไหนอ่ะไม่ต้องหนี หนีหวดไป มาอีกแล้วอ่ะไม่อยากสู้เลยว่ะ damage เบานะฮะ น่าจะต้องลองสาย damage ดูนะครับไม่รู้ว่าจะแรงสักแค่ไหนนะ คือตัวมันค่อนข้างที่จะพลิ้วอยู่แล้วด้วยนะครับ โอ้ยมันจะโฉบผมอะ อุ้ยใช้อยู่ไหนเลย ทารอนเฟรมไปไหนเฮ้ยมันใช้วิ่งไวแล้วอ่ะ นี่หวดไป stun ไปดิ stun ไปดิท่าแรกก็ stun ได้ท่าสองก็ stun ได้ CC ถือว่าค่อนข้างดีนะ มี CC ทั้งสองสายเลยนะครับ ถือว่าดีอยู่นะฮะ CC มีทั้งสองสายแบบนี้นะ โอ้มันอัดอยู่ไหนละ โอ้ย เอาไม่ลงอ่ะปล่อยมันไปก่อน เรียบร้อย ถอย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 สู้ไม่ได้ครับกาชอม โซนไว้ก่อนนะฮะโซนไว้ ปึ๊บ ดูดโล่มาดูดโล่มาดูดโล่มา นี่ มาดิเราต้องใส่อาศัยเทคนิคอ่ะ นี่สวย สวยเลยกอซ่าต้องเป็นของเรา จังหวะนี้ได้มาแล้วครับได้มาแล้วแล้วไปครับ ไปดังกัน ไปดังกัน ฟึบฟึบนี่แดดไป2ทีนะฮะ ค่อนข้างพลิ้วเลยนะ เนี่ย แดดได้ตลอดนะฮะ2ทีสตันก็มี ถ้าเล่นเป็นสาย damage ผมว่าน่าจะ work นะ ต้องลองดูฮะ ไป dunk ดีกว่า โล่ยังมีครับ dunk ดีกว่า เฮ้ยคังโมเลนมาโอ้โหอัดอยู่ไหนใส่ ไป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  ปึ้ม เรียบร้อยครับผมจบเกมไปโอ้โหโฉบมาแต่ไกลโฉบจากในฐานมาใส่เราเลยนะครับเกมนี้ก็คิวไป17ตัวนะฮะดู damage หน่อยฮะค่อนข้างที่จะเบานะโอ้โหแต่ 100,000 กว่าเลยนะ damage มันสะสมกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเห็นเบาๆแบบเมื่อกี้นะครับก็คิวกระจายนะฮะบอทมันไม่ค่อยเก่งด้วยแหละนะ โอเคก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับการเล่น moveset สายที่2ของ Umbreon หรือว่าแบล็กกี้นั่นเองนะครับผมจะสังเกตได้ว่าสายนี้เนี่ยมันมีความพลิ้วจาก skill 1ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับคือ move แรกถ้าเกิดว่าเราโจมตีโดนศัตรูมันสามารถทำการ dash ได้อีกครั้งหนึ่งนะจะทำให้ตัวนี้เนี่ยมันมีความพลิ้วที่มากนั่นเองนะครับผมสามารถ dash ไปมาได้หลอกล่อศัตรูได้แล้วก็ใช้ในการหลบหนีได้ดีด้วยเช่นกันนะครับผมว่าถ้าเอาสายนี้ไปเล่นเป็นสาย damage คิดว่าน่าจะ work อยู่นะครับยังไงก็ต้องลองเอาไปเล่นดูไปเปลี่ยน item ดูอีกทีนะฮะเช่นเคยครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ คัด